สวัสดีค่ะ สวัสดีคนไทยทุกๆคนที่อยู่ประเทศไทยนะคะ และสวัสดีคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะคะ สวัสดีพร้อมๆกันเลยค่ะ และสวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้และเวลานี้ก็เริ่มเข้าสู่เดือนใหม่แล้วคือเดือนกันยายน 2563 นะคะ ดังนั้น แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดูดวงชะตา สำหรับท่านที่เกิดในราศีเมถุนนะคะ ท่านที่เกิดในราศีเมถุนในที่นี้ หมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มิถุนาจนไปถึงวันที่ 15 กรกฎาคมนะคะ ท่านจะเกิดปีอะไรก็ได้ขอให้เกิดช่วงระหว่างที่แม่หมอกำหนดนี้นะคะ นี่คือราศีเมถุนนะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอก็จะตรวจเช็คดวงชะตาจากไพ่ยิปซีนี้นะคะ แม่หมอจะอิงจากไพ่ยิปซีในการทำนายโชคชะตาราศี แม่หมอจะไม่ได้อิงจากดวงดาว จะไม่ได้อิงเวลาตกฟาก จะไม่ได้อิงลัคนาใดๆนะคะ ที่แม่หมอตรวจเช็คนี้เป็น ราศีเมถุนนะคะ ไม่ใช่ลัคนาราศีเมถุนนะคะ ขอให้ยึดเอาวันที่เกิดตามที่แม่หมอกำหนดไว้ในการดูดวงจากแม่หมอนี้นะคะ อย่าได้สับสนนะคะ โอเค เมื่อทุกท่านเข้าใจแล้ว เรามาตรวจเช็คดูดวงชะตากันว่า ท่านที่เกิดในราศีเมถุนประจำเดือนกันยายน 2563 นี้เป็นอย่างไร สถานการณ์ทั่วๆไปเป็นอย่างไรนะคะ มาดูเจาะดูการงานการเงินความรักเคราะห์เป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูสถานการณ์ทั่วๆไปก่อนนะคะ โดยภาพรวมๆแล้วภายในเดือนกันยายน 2563 นี้ ท่านที่เกิดในราศีเมถุนนี้ รู้สึกว่าเป็นช่วงจังหวะเดือนที่ท่าน ไม่ค่อยจะแจ่มใสนัก ไม่ค่อยแจ่มใสในด้านอารมณ์นะคะ หมายความว่าภายในเดือนกันยายนนี้ ท่านมีเรื่องทำให้ท่านอึดอัดหงุดหงิดเป็นอารมณ์เสียอยู่ได้บ่อยๆ และอีกอย่างหนึ่งมันก็ยังเหมือนเป็นช่วงจังหวะที่อยู่ในห้วงเหมือนมัน อึมครึมอะไรมันไม่สว่าง เป็นอารมณ์แบบทุกข์เศร้าหมองทุกข์รุมๆอะไรประมาณนี้นะคะ มันจะดีก็ไม่ดี มันจะเลวก็ไม่เลว มันมีแต่เรื่องให้เอาเก็บเอามาคิดบางที เรื่องที่มาคิดนั้นอาจจะดีหรือไม่ดีก็ตาม มันต้องได้เก็บเอามาคิดมันเหมือน มีอะไรมากระทบกระทั่งในด้านจิตใจทำให้เรารู้สึกว่า เป็นทุกข์เศร้าหมองอะไรประมาณนี้นะคะ มันเหมือน ถูกมนต์ดำอะไรสักอย่างเข้ามาอะไรประมาณนี้ทำให้เราเป็น ทุกข์เศร้าหมองสมองตื้อมืดมนอะไรอย่างนี้นะคะ มันจะเกิดขึ้นเป็นแต่ไม่ได้เกิดขึ้นตลอดทั้งวันทั้ง30 วันนะคะ มันก็จะเกิดขึ้นในช่วงวันใดวันหนึ่งนะคะ ทีนี้เรามาเจาะดูทีละเรื่องนะคะ เรามาดูเรื่องการงานก่อนนะคะ ท่านที่เกิดใน ราศีเมถุนในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ ด้านธุรกิจการงานท่านดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำงานองค์กรใดธุรกิจห้างร้านบริษัทใดก็แล้วแต่นะคะ ธุรกิจการงานของท่านนี้ดีแบบมั่นคงดีแบบก้าวหน้าก้าวไกลได้ดีนะคะ ไม่ว่าท่านจะ มีไอเดียที่จะพัฒนาด้านการงานท่านให้ก้าวหน้าก้าวไกลให้ รุ่งเรืองจะทำด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่ ขอให้ท่านลงมือทำได้เลยแล้วท่านจะประสบความสำเร็จดีเยี่ยมเลยนะคะ ในเดือน กันยายนนี้นะคะ หรือท่าน ที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคะ ช่วงในเดือนกันยายน 2563 นี้ ธุรกิจของท่านดีเยี่ยมเลยนะคะ จะมีคนมากหน้าหลายตารู้จักสินค้าของท่านมีการบอกกล่าวบอกต่อกันไป แนะนำกันมารับใช้บริการในด้านธุรกิจการงานของท่านนะ ท่านจะได้เป็นปลื้มในการงานด้วยการงานสร้างเงินเงินสร้างงานท่านเป็นสุขใจมากๆเลย ดังนั้นภายในเดือนกันยายน 2563 นี้ ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว หากแม้นว่าท่านต้องการที่จะขยับขยายสาขาหรือ ต้องการที่จะมีการพอกพูนหมายถึงพัฒนา เอาสินค้าต่างๆ มาลงเพิ่มอะไรอย่างนี้ ก็ถือเป็นการดีมากๆเลยนะเพราะจะเป็นการกระจายด้านการงานกระจายชื่อเสียงให้ท่านได้สร้างเงินสร้างงานได้ดีมากๆเลยนะคะ แม่หมอไม่ได้บอกว่าอาชีพอะไรถูกโฉลกนะคะ หมายถึงอาชีพอะไรก็ตาม ถูกโฉลกท่านหมดภายในเดือนกันยายนนี้นะคะ ดวงท่านดีในด้านการงานมากๆเลยนะคะ หรือนักศึกษา ก็เหมือนกัน ช่วงระหว่างเดือนกันยานี้หากนักศึกษาที่จะ มีการสอบอะไรนี้ก็สอบไม่มีปัญหาในการสอบนะคะ ก็สอบได้สบายๆเลยนะคะ หรือหากท่านต้องการที่จะไปสมัครทำงานอะไรสักแห่งภายในเดือนกันยายนนี้นะคะ ชาวราศีเมถุนมีแนวโน้มว่าท่านจะมีโอกาสสอบได้สอบติดนะคะ แล้วสามารถประสบความสำเร็จในการสอบได้ดีด้วยนะคะ โอเคสำหรับการงานท่านราศีเมถุนนี้ก็ดีมากเลย ต่อไปมาดูด้านการเงินนะคะ เมื่องานดีแล้วดวงของท่านก็ยังดีในด้านการเงินอีกนะคะ ดวงชะตาเหมือนบุญหนุนนำ งานดี เงินดี การเงินมาจากการงานดีเยี่ยมดีมากเลย ท่านสร้างงานได้มากเท่าไหร่ งานเงินก็ยิ่งได้มากเท่านั้น และนอกจากนี้การเงินมันก็ยังมีช่องทางอื่นๆอีกมากมาย มีเงินสะพัดมาสู่ตัวท่านอีกมากมายเลยนะคะ โอเค งานดีเงินดีเป็นปลื้มแล้ว ต่อไปเรามาดูด้านแห่ง ความรักนะคะ ความรักโดยทั่วๆไปแล้ว ท่านที่เกิดราศีเมถุนโดยทั่วๆไปแล้วความรักก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ แต่ว่าแม่หมอจะมาแยกความรักเป็น2แบบนะคะ 1 ความรักของคนโสด 2 ความรักคนที่มีคู่นะคะ มาดูคนโสดก่อนนะคะ ความรักของคนโสด ความรักของคนโสดโอ้โหยอดเยี่ยมเลยค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ เหมือนเป็นช่วงจังหวะดวงมันพุ่ง ดวงมันถึงพุ่งและถึง จังหวะที่เหมือนบุญมันหนุนนำถึงจุดอิ่มตัวแล้วในด้านแห่งความรักนะคะ คนโสดหากแม้นว่าใครยังไม่เคยมีใครมารักมาชอบ หากซิงเกิลอยู่ยังโสดอยู่ ภายในเดือนกันยายนนี้ก็จะมีคนมารักมาชอบเยอะเลย มีคนมาขายขนมจีบมากมายเลย มี ทุก วัยมารักมาชอบเลยนะ ตั้งแต่วัยหนุ่มวัยแก่วัยอะไรก็มารักมาชอบ เป็นดวงจังหวัดดวงของท่านนี้มันมีเมตตามหานิยมมีเสน่หายิ่งนักนะคะ หรือท่านใดที่รักชอบกันมาแล้วกำลังดูใจกันอยู่ ดังนั้นท่านก็ได้ รู้สึกว่าการศึกษา ดูใจกันนี้ก็มันก็ถึงจุดสุกงอมแล้วล่ะ ถึงจุดอิ่มตัวแล้วสามารถที่จะเรียนรู้แห่งความมั่นคงได้ซึ่งกันและกันแล้ว ดังนั้น ภายในเดือนกันยายน 2563 นี้ หากท่านจะตัดสินใจสละโสด ท่านก็สามารถที่จะตัดสินใจสละโสดได้นะคะ หรือหากท่านใดที่ยังไม่ต้องการสละโสดอาจจะต้องการ ดูใจกันไปอีกสักระยะหนึ่งก็ทำได้นะคะ เพราะว่าถึงอย่างไรก็ตามด้านความรักความผูกสัมพันธ์ มันก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง มันยัง ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ มันยังเป็นความรักที่ดีงาม เป็นความรักที่มั่นคง ยังให้ความมั่นคงต่อกัน เป็นรักจริงหวังแต่งจริงๆ เป็นช่วงจังหวะที่ท่านได้พบเจอคู่แท้จริงนะคะ โอเค สำหรับความรักคนโสดดีมากเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่ก็หมายถึงคนที่เคยจดทะเบียนแล้วหรือไม่ได้จดทะเบียนคนที่แต่งงานหรือไม่ได้แต่งงานก็ได้นะคะ มาอยู่รวมกันจะมีลูกไม่มีลูกก็ตามแต่ถือว่าเป็นความรักของคนที่มีคู่นะคะ มาดูด้านความรักความผูกสัมพันธ์คนที่มีคู่นะคะ ภายในเดือน กันยายน 2563 นี้เป็นอย่างไรนะคะ ช่วงจังหวะเดือนกันยานี้ดวงชะตาท่านราศีเมถุนนี่ดวงชะตาดีจริงๆค่ะ มันเป็นช่วงจังหวะดวงมันพุ่งขึ้นเลยนะคะ ดวงมันพุ่งขึ้น อาจจะเป็นเพราะท่านสร้างบุญสร้างกุศลมากมายดังนั้นบุญกุศลเลยหนุนนำให้ท่านนี้ประสบความสำเร็จดีทุกอย่างเลยงานก็ประสบความสำเร็จดีเงินก็ประสบความสำเร็จดีมาด้านแห่งความรักอีกความรักคนโสดก็ประสบความสำเร็จดี ความรักของคนที่มีคู่ก็ประสบความสำเร็จดี ภายในครอบครัวทั้งสามีและภรรยาให้ความสำคัญให้ความเห็นอกเห็นใจกันให้ความเทิดทูนซึ่งกันต่างก็ มีเสน่หาซึ่งกันและกันทนุถนอมน้ำจิตน้ำใจซึ่งกันและกันพร้อมที่จะเดินต่อไปให้ก้าวหน้ามีความสุขด้วยกันวางแผนที่จะ อยู่ด้วยกันสร้างฐานะสร้างอะไรไปด้วยกันได้ดีมีความสุขเลยนะคะ และก็ยังถือว่าเป็นช่วงดวงแห่งความผูกสัมพันธ์นี้มันอบอุ่นมากๆมีความสวีทหวานกันอยู่ในตัวมีความสวีทหวานกันดีมากกว่าที่ผ่านมาเลยนะคะ โอเคด้านความรักก็ดีแล้วงานเงินความรักดีต่อไปเรามาดูด้าน เคราะห์นะคะ มาดูช่วงเดือนกันยาว่าชาวราศีเมถุนนี้มีเคราะห์อะไรบ้างไหม มันเหมือนเป็นกฎธรรมชาตินะคะเหมือนได้อย่างเสียอย่าง เมื่อท่านประสบความสำเร็จในด้านหน้าที่การงานการเรียนการเงินความรักดีแล้ว แต่ด้านเคราะห์นี้ยังไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะ ดวงท่านยังด้อยในด้านแห่งเคราะห์หมายความว่าภายในเดือนกันยายนนี้มันมีสถานการณ์ไม่ค่อยจะแจ่มใสในอารมณ์ของท่าน ภายในเดือนกันยายนนี้ดูตัวท่านนี้มันอยู่ๆบางทีมันก็เกิดอารมณ์แบบว่า อารมณ์เศร้าๆซึมๆมีทุกข์ใจอยู่รุมๆบางทีเรื่องที่เราเป็นทุกข์นั้น มันไม่ได้เป็นเรื่องที่เห็นชัดเจนนะคะบางทีท่านอาจจะตีตนไปก่อนไข้แล้วเจ็บเอามาคิดพอคิดแล้วทำให้ท่านนี้เศร้าซึมบางครั้งเหมือนเป็นโรคซึมเศร้าประมาณนี้นะคะหรือบางคน เศร้าซึมเหม่อลอยอะไรเหมือนถูกมนต์ดำคุณไสยอะไรประมาณนี้นะคะจนบางครั้งบางทีท่านอาจจะคิดลบคิดว่าตัวท่านนี้อาจจะโดนคุณไสยอาจจะไม่มีใครคิดไม่ดีไม่ร้ายใส่คุณไสยกับท่านนะคะนี่คือจะความรู้สึกของท่านจะเป็นอย่างนี้ ข้อก็จะเป็นในรูปแบบนี้แหละนะคะ และข้ออีกอย่างหนึ่ง แม่หมอขอเตือนไว้ก็คือ ขอให้ท่านระมัดระวัง ภัยพยันอันตรายจากสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะ เพราะว่าดวงของท่านช่วงเคราะห์นี้มันตกมานิดหนึ่งบางคนบางดวงบางท่านวันเดือนปีเกิดของแต่ละคนมันไม่เท่ากันไม่ตรงกันดังนั้น บางคนที่เกิดช่วงจังหวะไม่ดี ท่านอาจจะถูกหลอกโดนหลอกจากผู้คนก็ได้นะคะให้ระวัง หากแม้นใครจะพูดจาโน้มน้าวให้ท่านไปทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ในช่วงระหว่างเดือนกันยายนนี้ ท่านอย่าได้ไปเชื่ออย่าได้ไปหลงไหลอย่าได้ไปเชื่อว่ามันจะเกิดผลดีจะเกิดลาภโชคต่อเราขอให้คิดบวกลบคูณหารไว้ก่อนนะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะคะ ไม่งั้นท่านจะเสียเปรียบได้นะคะ นี่แหละเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แต่แม่หมอขอสรุปไว้ว่า ท่านที่เกิดราศีเมถุนนี้ ช่วงจังหวะที่ท่านจะประสบความสำเร็จยิ่งยอดภายในเดือนกันยายนนี้ ก็คือช่วงระหว่าง ไปปลายเดือนก็อาจจะประมาณวันที่ 25 26 27 28 29 30 ประมาณนี้แหละวันใดวันหนึ่งสิ่งที่ท่านคาดหวังเอาไว้สิ่งที่ท่านตั้งใจเอาไว้อยากต้องการจะให้สำเร็จและสมหวังให้ถึงเป้าให้ถึงจุดมุ่งหมายที่ท่านต้องการแล้วดังนั้นไปประมาณไปปลายเดือนกันยา ท่านประสบความสำเร็จจริงแท้แน่นอนนะคะประสบความสำเร็จสมหวังจริงแท้แน่นอนในสิ่งที่ท่านตั้งใจคิดเอาไว้นะคะ ดังนั้นช่วงระหว่างเดือนกันยานี้แม่หมอก็อยากจะขอแนะนำท่านที่เกิดราศีเมถุนนี้ ให้หมั่นทำบุญทำทาน หมั่นสวดมนต์บำเพ็ญเพียรภาวนานะทำบุญทำทาน จะทำบุญในรูปแบบใดก็ได้ตามที่ท่าน คล่องตัวนะคะแล้วผลบุญนั้นก็จะส่ง ผลบุญมาสู่ตัวท่านเปิดทางแสงสว่างให้ท่านนี้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านตั้งใจนะคะ นี่แหละ ชาวราศีเมถุนแต่ว่ามันก็จะมีเป็นบางช่วงอันนี้บางช่วงนะคะ ตัวท่านเองก็ยังอดที่จะเป็นทุกข์ไม่ได้นะคะทุกนั่นทุกนี่ทุกรุมๆนะคะ และอีกในหนึ่งอันนี้สำคัญมากเลยนะคะ ต่อไปนี้แม่หมอจะบอกว่าสิ่งนี้สำคัญมากนั่นก็คือ ขอให้ชาวราศีเมถุน ให้ระมัดระวังมากๆในเดือนกันยายน 2563 นั้นก็คือ ระมัดระวังคำพูดคำจาอารมณ์ เพราะว่ามันจะต้องมีการเกิดอารมณ์ทะเลาะเบาะแว้งปะทะกันอย่างรุนแรงกับใครคนใดคนหนึ่งหรือบางทีเราอยู่ของเราอยู่ดีๆก็มีคนมาหาเรื่องหาความใส่ทำให้เราเป็นทุกข์ทำให้ปะทะคารมกันได้ ปะทะคารมกันใหญ่โตจากที่เคยสนิทสนมกัน กลายเป็นศัตรูกันไปในทันทีทันใดพูดกันอยู่ดีๆแล้วกลายเป็นพูดร้ายต่อกันไม่ เข้าหูเข้าคอเข้าตากันทำให้หันหลังให้กันได้ฉับพลันเลยนะคะอันนี้ให้ระวังเลยนะคะ มันจะต้องมีเป็นอารมณ์พุ่งขึ้นมาทันทีทันใดทะเลาะกันอย่างรุนแรงเลยแหละ แต่อย่างไรก็ตาม เพราะว่าดวงของท่านในเดือนกันยานี้มันก็ยังดีส่วนดีมากกว่าไม่ดีนะคะ ดังนั้นถึงแม้ว่าจะมีสถานการณ์ที่ทำให้ท่าน มีการทะเลาะเบาะแว้ง ชนิดจะหันหลังให้กันชนิดจะตัดญาติขาดมิตรชนิดจะ ปะทะคารมรุนแรงกันถึงขั้นอุบัติเหตุได้นี้ก็ไม่เป็นไร บุญกุศลยังมาสามารถเตือนสติท่านให้ท่านนี้พยายามหลีกเลี่ยงได้อยู่นะคะ ดังนั้นมันก็จะเกิดขึ้นแค่เพียงชั่ววูบเท่านั้นเอง เกิดขึ้นกระทันหันแล้วก็ จบลงได้ด้วยดีนะคะ ขอให้ระวังด้วยนะคะ โอเค สำหรับท่านที่เกิดในราศี เมถุน ก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ และในการตรวจเช็คดูดวงชะตาครั้งนี้ แม่หมอไม่ได้เจาะดูดวงชะตาของคนใดคนหนึ่งนะคะ แม่หมอจะดูเป็นภาพรวมๆนะคะ จะยึดเอาคนหมู่มากเป็นเกณฑ์นะคะ ความแม่นยำในคำทำนายณเวลานี้ มันจะแม่นยำเฉพาะกับ ไม่ได้แม่นยำหมายถึงว่าไม่ได้แม่นยำหมดทุกคน แต่มันจะแม่นยำเป็นส่วนมาก ไม่แม่นยำแค่เป็นส่วนน้อยเท่านั้นเองนะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดปีอะไร ขอให้ท่านเกิดภายในวันที่ 16 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคมนี้นะคะ ดวงชะตาของท่านจะเป็นแบบที่แม่หมอทำนายไว้นี้นะคะ และ ถ้าหากว่า ท่านต้องการที่จะดูให้เกิดความแม่นยำฉมังยิ่งนักนะคะ ท่านต้องมาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านของแม่หมอนี้นะคะ เพราะว่าในการมาดู โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย แม่หมอจะเอาวันเดือนปีเกิดของท่านมารวมผสมผสานกับไพ่ยิปซี แล้วท่านก็จะได้สื่อสารกับครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ท่านได้มีซิกเซนส์เลือกไพ่ใบที่เป็นจริง นั่นแหละท่านจะได้คำตอบที่เป็นจริงแม่นยำฉมังยิ่งนักนะคะ ท่านมีปัญหาเรื่องอะไรแก้ปัญหาไม่ได้ ขอให้มาพึ่งพาไพ่ยิปซีจากครูบาอาจารย์นี่แหละ สามารถช่วยแก้ไขท่านได้จริงแท้แน่นอนนะคะ ท่านมาเลือกเองท่านจะมีจิตเป็นสมาธิและเป็นดวงส่วนตัวท่านเองเลยนะคะ โอเค ถ้า ก็แม่หมอก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ และก่อนจากกันนะคะ ขอให้ท่านที่เกิดราศี เมถุนทุกท่านนะคะ จะเป็นประเทศไทยหรือต่างประเทศที่ไหนก็ได้นะคะ ขอได้ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์แม่หมอด้วยนะคะ กด Subscribe กดแชร์แม่หมอแล้ว แม่หมอก็จะให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะ หากท่านต้องการที่จะมาดูดวงส่วนตัว ให้โทรมาก่อนนะคะ แม่หมอดูทุกวันค่ะ ดูช่วงบ่ายไปถึงดึกเลยนะคะ โทรมาก่อนนะคะ หรือท่านหากท่านใดไม่สะดวกมาดูที่บ้านแม่หมอนะคะ ก็ดูทางออนไลน์ก็ได้นะคะ โดย แม่หมอก็จะเปิดวิดีโอนี้ทำนายให้ท่านแล้วท่านก็จะสามารถที่จะ เลือกไพ่ที่เปิดอยู่ในกล้องนี้ ได้ว่าท่านต้องการไพ่ใบไหนท่านสามารถสื่อสารกับครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ฉมัง แล้วจะเลือกไพ่ในใบที่เกิดขึ้นจริงนะคะ โอเค แม่หมอก็ขอจบไว้แค่นี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย